ใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสัน แต่ยังคงความเป็นส่วนตัว พร้อมไลฟ์สไตล์หรู ริมแม่น้ำเจ้าพระยา และ community ที่มีคุณภาพ กับย่านที่เหมาะแก่การอยู่อาศัยสำหรับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ทำเลที่มีศักยภาพด้วยตัวเลือกการเดินทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวจากสถานีกรุงธนบุรี ที่พาคุณมุ่งสู่ CBD หรือย่านธุรกิจได้เพียงไม่กี่นาที หรือจากสถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีทองและสายสีแดง ก็สามารถพาคุณไปสู่จุดหมายที่ต้องการได้อย่างสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งห้างสรรพสินค้าระดับโลก ร้านอาหารขึ้นชื่อ โรงเรียน และโรงพยาบาล กับคอนโดมิเนียมที่ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของโครงการที่อยู่อาศัยย่านเจริญนคร โครงการ The River by Raimon Land และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชั้น 29 นะคะ โบขออนุญาตพาทุกท่านเข้ามาชมยูนิต 1 ห้องนอนขนาด 55.33 ตารางเมตร นอกจากขนาดที่กว้างขวางกว่าคอนโดมิเนียม 1 ห้องนอนโดยทั่วไปแล้ว การจัดฟังก์ชันอย่างเป็นสัดส่วน ยิ่งทำให้ห้องดูกว้างขึ้น และสามารถใช้สอยพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า ห้องนี้มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์รูปแบบ fully fitted ซึ่งมี built-in pantry ตู้เย็นและช่องเก็บไวน์ แน่นอนว่าจุดเด่นของห้องนี้ก็คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยาในมุมมองเปิดกว้าง ซึ่งสำหรับยูนิต 1 ห้องนอนกับมุมมอง River View แบบนี้ ถือว่าค่อนข้างหายากแล้วค่ะ สำหรับยูนิตนี้ห้องน้ำจะอยู่ภายในห้องนอนที่มีพื้นที่กว้างขวาง รวมถึงยังมีbathtub ที่จัดวางไว้อย่างลงตัว โดยกระจกที่เต็มบานเกือบเต็มชั้น ก็ทำให้คุณสามารถดื่มด่ำวิวที่สดชื่นของแม่น้ำเจ้าพระยาตอนเช้า และแสงไฟสวยๆ ตอนกลางคืนก่อนเข้านอน และราคาขายสุด Exclusive สำหรับลูกค้า Bangkok Citismart ทุกท่าน ยูนิตนี้ราคาเพียงแค่ 9,800,000 บาท ตกต่อตารางเมตรเพียงแค่ 177,000 เท่านั้นค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์ได้ที่ Bangkok Citismart โทร 02 611 8999 หรือ add QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ